โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นอกจากฝีไม้ลายมือที่เก่งฉกาจคนหนึ่งแล้วในรูปแบบของมวยไทย สิ่งที่ไม่แพ้กับฝีมือในส่วนของมวยไทยนั้นก็คือ สกิลทางด้านความเกรียนนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยก็ได้จุดกระแสดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับแฮกเกอร์ตี้เมื่อทางด้าน ONE Championship นะครับในส่วนของ Instagram เนี่ยได้โพสต์ในส่วนโพสต์ถามแฟนๆนะครับว่าทางด้านน้องโอเนี่ยจะมีโอกาสไหมในการที่จะกลับมาเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นเบนตัมเวทอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีแฟนมวยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามนะครับจนมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นและบอกว่าโอกาสในการที่จะกลับมาครองแชมป์ของน้องโอนั้นก็คือศูนย์ก็คือพิมพ์มาอย่างเดียวเลยนะฮะก็คือศูนย์คือไม่มีโอกาสในการที่จะกลับมาเป็นแชมป์เลย และคนคนนั้นก็คือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับต้องบอกเลยว่าความเกรียนของแฮกเกอร์ตี้เนี่ยสุดๆจริงๆนะฮะก็ถือว่าแฮกเกอร์ตี้นะครับได้โพสต์ในส่วนของคือได้โพสต์แสดงความคิดเห็นไปแล้วนั้นนะฮะหลังจากนั้นนะฮะน้องโอก็เห็นข้อความดังกล่าวนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยกล่าวว่าแฮกเกอร์ตี้เป็นนักมวยที่เก่งนะเป็นนักมวยที่เก่งมากที่คุณสามารถเอาชนะผมได้ นั่นแหละถ้าคุณคิดว่าผมไม่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ก็จัดรีแมตช์เลย หลังจากนั้นก็มีแฟนมวยนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยต้องการที่จะให้ทางแฮกเกอร์ตี้เนี่ยรีแมตช์กับทางด้านน้องโอเร็วที่สุดแกได้พิสูจน์กันไปเลยว่าใครเก่งกว่าเพราะไฟนั้นเนี่ยหลายๆคนยังมองว่าน้องโอพลาดท่าไปโดนหมัดของแฮกเกอร์ตี้ถ้าเกิดว่าการชกยืดเยื้อไปเนี่ยน่าจะเป็นน้องโอที่จะสามารถเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ได้นะครับซึ่งในประเด็นดราม่าส่วนนี้นะฮะก็ดีนะครับเพราะหนึ่งก็คือมันจะเป็นการสร้างกระแสเกิดความสนใจทั้งแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกเนี่ยอยากจะดูคู่รีแมตช์นี้ก็อาจจะทำให้ทาง ONE Championship เนี่ยได้จัดคู่นี้รีแมตช์กันโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คู่ไหนจะเกิดขึ้นคู่ไหนจะเป็นคู่เอกคู่ไหนจะเป็นคู่ชิงแชมป์เนี่ยสุดท้ายแล้วนะฮะไฟที่แฟนมวยให้ความสนใจยิ่งเกิดประเด็นดราม่าในลักษณะประมาณนี้มีความสนใจที่อยากให้ทั้งคู่เจอกันก็มีโอกาสที่จะ ONE จะจัดให้เกิดไฟรีแมตช์ เร็วขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันนะครับส่วนโอกาสที่จะรีแมตช์นั้นจะเป็นปีหน้าหรือเปล่าหรือจะเป็นปีหน้าจะเป็นช่วงไหนนะครับเพราะณตอนนี้เนี่ยทางแฮกเกอร์ตี้เองก็มีโปรแกรมในการที่จะขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ว่างนะครับหลังจากที่เพชรธนงโดนปลดนะครับโดยทางแฮกเกอร์ตี้มีโปรแกรมที่จะชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ว่างกับฟาบริซิโอ อันดาเดนะครับยอดแชมเปี้ยน MMA รุ่นเบนตัมเวทนะครับของ ONE นะครับซึ่งต้องผ่านไฟนี้ไปก่อนนะครับว่าทางด้านแฮกเกอร์ตี้เนี่ยจะสามารถที่จะชิงเข็มขัดได้ไหมถ้าเกิดว่าแฮกเกอร์ตี้สามารถชิงเข็มขัดได้นะครับโอกาสไฟต่อไปที่จะไปป้องกันตำแหน่งกับน้องโอเนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผมส่วนทางด้านน้องโอนะครับหลังจากที่เสียตำแหน่งให้กับทางแฮกเกอร์ตี้แล้วเนี่ยก็ได้มีการ เดินทางไปสัมมนามวยไทยในประเทศอังกฤษและอเมริกานะครับ เป็นระยะเวลาร่วม 2 เดือนนะครับ และก็หลังจากสัมมนาเสร็จกลับมานะครับ ทางด้านน้องโอ๋เนี่ยมีอาการป่วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการฟิตซ้อมเตรียมร่างกายรอไฟต์ชกอยู่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องอัปเดตข่าวสารกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับ